ค่ะพี่น้องสุผู้สุคนแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องโอ้ย เพิ่งเข้ามาบ้าน <coughs> ออกไปข้างนอกมาค่ะพี่น้อง <coughs> ทำ activity กับลูกนะคะส่งผม โอ้ย แม่ไปข้างนอกพาลูกไปเล่น เล่นออกกำลังกายค่ะพี่น้องทั้งครอบครัว เอาลูกบอล ลูกบอลนี่ก็น้ำรถเข็นได้ค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ จะเอาไปล้าง แม่เก็บคือเก่าค่ะพี่น้อง ซื้อหยังมาเนี่ยกระดาษห้องน้ำนะคะ ซอสปลาค่ะ Kan lägga den i badrummet, men man ska skölja av den.
Ja.
แม่ต่ายบอกว่าให้เอาลูกบอลไปเก็บเดี๋ยวแม่จะล้าง เอาขวดน้ำตั้งแต่บ้านไปเนาะค่ะ นมค่ะ อันนี้คือส่วนที่ซื้อมานะคะ ลิตรครึ่งกับลิตรครึ่งนี่ก็3 ลิตร3 กิโลแล้วค่ะเฉพาะนม โอ้ ซื้อซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง ซื้อซ้ำนี่แต่ไปทั้งวันเพราะไปเล่นกับลูกเริ่มแรกไปเล่นกับลูกจักหน่อยก่อนแล้วก็เข้าห้างก็ต้องแบก ทั้งเงินรถเข็นทั้งอันเขาเรียกอย่าง sparkcykeln เนาะค่ะเนาะอันที่รถอันเป็นสกูตเตอร์แบบวิ่งอะเนาะค่ะเนาะ แครอทอาทิตย์นี้เขาขายถูกค่ะพี่น้อง โลละ10 โครนแม่ต่ายซื้อมา2โลค่ะ นี่ ก็20 โครนแล้วก็ ซื้อปลาค่ะ ปลานี้มี8ชิ้นนี่ก็จะกินกับลูกนะคะ จะใส่ซอสแต่มันใส่ dip ซอสไก่ก็ได้ก็แล้วแต่ แต่อันนี้มันเข้าซื้อไว้อันมันบ่เสียดอกค่ะเพราะไว้กินกับ ปลาแนวอื่นก็ได้บางที่แม่วิ่งก็อยากแค่เขาราดซอสจังซี่เนาะค่ะ แล้วก็ยัวแกะซื้อซ้ำนี่ค่ะพี่น้อง นี่ แครอทผัก ซอสแห้งค่ะพี่น้อง <coughs> แล้วก็อันนี้นี่มี8ชิ้นของฟินดุส แม่ต่ายชอบอันนี้แหละกับเด็กๆก็ชอบอันนี้ แล้วก็ยูเกิร์ต นี่ค่ะแล้วก็กระดาษห้องน้ำอันนี้ซื้อซ้ำนี่ เมื่อยไปวิ่งน้ำเด็กหน่อยพี่น้องค่ะ วิ่งอ้อมแล้วบัดที่นี่บ่มีผู้ใดทายแม่ได้บัดนี้ว่าสิต้องตั้งกล้องแม่นบ่ล่ะตั้งกล้องก็บ่ได้พี่น้องคนก็เยอะอ้าว เดี๋ยวให้มันบรรยากาศดีๆต้องไปหาแหมมอง มุมตั้งกล้องอหย่างอีกว่าเด็กน้อยก็ยังอันไทยยังบ่ทันได้ ยังโฟกัสบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าทำก็ทำ เป็นแบบที่เฮาทำได้ค่ะพี่น้องก็พยายามสุดๆแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วค่ะส่วนน้ำนี่บ่ได้ซื้อเด้อค่ะเอาจากบ้านขวดน้ำเราก็เอาจากบ้านไปให้มันกินง่ายเปิดนี่แค่นี้นี่ เมื่อย ว่าขึ้นเนินแบกขึ้นเนินมา ลากกันนี่แล้วก็ย่ามมันมีก้อนหินอ่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าถนนมันบ่เรียบแม่นบ่ค่ะก็ให้เด็กน้อยแบกเด็กน้อยแบกตลอดทางเด้เพราะว่าเดินไปห้างมันต้องขึ้นเนินลงเนินเด็กน้อยแบกบ่ไหวแม่ก็ทั้งลากรถทั้งอันแบกอันนั้นสองบ่เป็นหยังคุณเด้ เบ้ย แต่เด็กๆบอกว่าเป็นยินแล้วนี่เดินให้ดอกแกนนะลูก
Ja.
อ๋อนี่หน้าแดงก็มาที่ตาลูก <laughs> หน้าแดงหมดมันหนาวค่ะพี่น้องแต่ว่ามีหิมะค่ะ อ๋อ ลีน่าหน้าแดงมาแล้ว สาวน้อยหน้าแดงของมาม่า แม่นเป็นว่าแม่ลูก โอ้ย Varm maskin där. <laughs> โอ้ยดูสุด บ่าวหน้าแดงกันมาแล้วเอาสาวน้อยหน้าแดงกับบ่าวหน้าแดงมาแล้ว
Hej.
อ๋อ Vad roligt då.
Ja.
Vad gjorde ni då? ทำอะไรบ้างอะลูก
Spela basketboll och
เล่นบาส
sparkcykla.
อ๋อ sparkcykeln också. Så var jag inne i centrum också, va?
Ja. Och köpa lite
Ja. Köpte lite saker, de där köpte vi, ja.
Hollandaisesås,
Ja.
fiskpinnar, morot,
Ja.
yoghurt och två mjölkar och toalettpapper.
Mm. Ja, toalettpapper. Och så den.
Ja.
Fisk.
Fiskpinnar!
Fiskpinnar.
Fiskpinnar. Jag älskar fiskpinnar.
อันนี้เป็นชิ้นก้อนใหญ่อันนี้เนื้อแน่นค่ะในห่อนี้เนื้อแน่นค่ะพี่น้องราคามันก็จะ สูงแน่แต่ก็ ทำเพื่อครอบครัวค่ะจะได้เด็กน้อยก็จะได้แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ไปออกกำลังกาย อีกจักพัก แม่ตายเก็บนู่นเก็บนี่ก่อนเก็บของเก็บในบ้านพี่น้องค่ะแล้วก็จะทำกับคงกับข้าวค่ะโอเคค่ะพี่น้องจังใดจังเจอกันใหม่เนาะ Vad roligt idag.
Ja. Ja.
Today happy.
Happy.
เก่งจังเลยว่าตัวแทรนั่นว่าป้าดบักหลางเงือแต่
Ja.
Du jättesvettig. Ja, det blir nog dusch. แล้วค่อยอาบน้ำกันอีกต่างหากเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
Bye bye.